สวัสดีครับ สืบจากพระวันนี้นะครับ เดี๋ยว ผมมีเหรียญหล่อโบราณจอบเล็ก หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ รุ่นพิเศษนะ เนี่ยด้านหลังเนี่ย รุ่นพิเศษเนี่ยกับ กับรุ่นที่ทันหลวงพ่อเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็คือรุ่นรุ่นที่ทันหลวงพ่อเนี่ยเขาด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นหลังเรียบๆนะครับ เป็นหลังเรียบๆนะ แต่ว่ากรรมวิธีการหล่อการสร้างเนี่ยเขาใช้แบบหล่อนะครับ แล้วก็มีแม่แบบประกบนะ อ่า มีแม่แบบประกบนะครับ เนี่ย เนี่ย รุ่นพิเศษเนี่ยมันเป็นเป็นรุ่นอ่าที่เขาทำย้อนยุคอนุสรณ์ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ระลึกระลึกถึงนะ ให้ระลึกถึงนะครับ เนี่ยเขาจะรักษากรรมวิธีการสร้างแบบเดิมไว้หมดทุกอย่างเลยนะ การหล่อหรือว่าพิมพ์เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับรุ่นที่ทันหลวงพ่อนะครับ อ่า เนี่ย เนี่ยแต่ความแตกต่างเขาจะอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยด้านหลังเห็นไหมอืม เนี่ยเขาจะคล้ายคลึงกันเลยนะครับ พิมพ์เนี่ยหน้าต้องเป็นหลวงพ่อเลยนะ หน้าต้องเป็นของวัดบางคลานเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นวัดอื่นสร้างเนี่ย อ่า ถ้าเป็นวัดอื่นสร้างหน้าตาจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อ่า จะแตกต่างแล้วก็เปลี่ยนแปลงไป ยิ่งถ้ายิ่งถ้าเป็นเหรียญปั๊มเนี่ย ที่ไม่ใช่เหรียญหล่อเนี่ย ก็จะคนละอย่างคนละเรื่องเลยนะ หูเขาจะมีการเจาะรูนะครับ จะมีการเจาะรู ถ้าเป็นปั๊มนะ เป็นเหรียญปั๊มนะ แล้วก็มีการสร้างตามๆกันมาหลายๆวัดนะครับ เราต้องสังเกตให้ดีนะ โดยเฉพาะหน้าตาเนี่ย อ่ะ แต่หยิบขึ้นมาปั๊บเนี่ย หน้าตานี่ต้องเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลยนะครับ หน้าตาต้องประมาณนี้เลยนะ เนี่ย อ่า ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะ องค์เนี้ย น้องชายบอกห้อยไว้ตั้งแต่เด็กแล้วนะ ห้อยไว้ตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ อ่า ห้อยไว้ตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ แล้วก็หายไปนะครับ ลืมไปเลยนะ เออ ห้อยว่าตอนเด็กเคยห้อยไว้นะครับ ย้อนกลับไปสามสิบปีก่อน บอกเคยห้อยตอนเด็กเคยห้อย อันนี้เป็นย้อนยุคนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ที่วัดบางคลานนะครับ อำเภอโพนทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับ นี่ แต่ถ้าเป็นวัดอื่นสร้างหน้าตาก็จะเปลี่ยนไปนะเราต้องสังเกตให้ดีนะครับว่าหน้าตาเป็นของวัดไหนนะครับก็ต้องไปไปศึกษาไปหาดูนะ อ่าแต่ถ้าหน้าตาแบบนี้ต้องวัดบางคลานเลยนี่ แล้วก็คมมากนะครับเนี่ยคมมากๆเลย พระแท้เนี่ยจะสวยครับเนี่ยเพื่อนๆดูไว้นะ พระแท้เนี่ยจะสวยมาก สวยมากๆนะครับ คมมากเลยแล้วก็สังกติเนี่ยหนาเป็นเป็น ผมใช้คำว่ามันเป็น มันเป็น signature ของวัดบางคลานก็เลยนะเนี่ยสังกติจะต้องหนาอย่างนี้ครับ เนี่ยสังกติต้องหนาและคมครับถึงจะเป็นเหรียญหล่อแต่ว่าคมมากนะครับคมลึกสวย มันบ่งบอกถึงช่างที่เขามีฝีมือสูงมากนะครับถ้าพวกพระปลอมเนี่ยจะช่วยนะ อ่าผมจะไม่อวยพระปลอมนะแล้วผมจะเนี่ยผมจะพูดตรงๆเลยนะครับจะไม่มา จะไม่มารักษาน้ำใจเนี่ยพวกคนทำพระปลอมนะ เนี่ยพวกพระปลอมจะช่วยนะครับ ขาดความปราณีตนะครับ จะไม่เหมือนช่างศิลป์ที่มีความรู้สูงที่มีฝีมือสูงนะครับก็จะสวยมากเลยนะเพราะมันบ่งบอกถึง ถึงเอ่อความเป็นศิลปศิลปะของตระกูลเขานะครับอืม ถ้าเขาเป็นช่างศิลป์จริงๆเนี่ยเขาจะต้องแสดงฝีมือให้สุดฝีมือเลยนะครับ อ่าเพื่อเป็นการประกาศศักดานะครับ ประกาศศักดิ์ศรีของช่างของบ้านเขาของตระกูลเขานะ เพราะฉะนั้นฝีมือเขาจะทำทำสวยกริบเลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นเป็นที่ ครหาได้ ในภายหลังนะครับเนี่ยเขาจะสร้างสวยมากนะแต่ถ้าพวกพระปลอมเนี่ยจะช่วยครับเขาไม่สนใจหรอกครับว่าใครจะว่าไม่ว่าเขาขายแค่องค์ละยี่สิบบาทสามสิบบาท แล้วก็ทำช่วยเนี่ยแต่ถ้าพระแท้เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยสวยมากสวยมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะ อ่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแล้วด้านหลังเนี่ยอันนี้เป็นเนื้อ อ่าทองเหลืองสำริดนะครับ เนี่ยผมขยายดูเลยเห็นไหม เนี่ย แล้วเนื้อเขาจะเหมือนกันอย่างนี้หมดเลยนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนื้อจะต้องเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับจอบเล็กรุ่นพิเศษ ย้อนยุคเนี่ย อ่า จะมีความเป็นทองเหลืองโบราณของในสมัยนั้นนะอ่าแล้วเพื่อนๆดูครับ อันนี้เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย สวยมากนะครับ เนี่ยผมจะค่อยๆดูให้ให้ดูเห็นไหม เนี่ย พระแท้จะคมสวย นะครับ ช่างศิลป์เนี่ยฝีมือสูงมากเลย และน่าจะต้องเป็นอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยของวัดบางคลานเนี่ยน่าจะต้องเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ย้อนยุคเนี่ยเขาทำตามแบบของเดิมหมดทุกอย่างนะ เราดูจากย้อนยุคได้เลยนะครับในการศึกษา จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะเราสามารถดูย้อนยุคได้เลยนะครับเพราะย้อนยุคเนี่ยเขาทำตามของเดิมอยู่แล้วนะ อ่า อ่าเดี๋ยวให้ดูก้นหน่อย ให้ดูก้นหน่อยนะครับ เห็นไหม เห็นรอยอะไรไหมครับ เห็นรอยตะไบไหมนี่ก็ตะไบเดือยนะครับ เห็นไหมเขาเจ็บเขาเก็บช่างที่มีความรู้สูงเนี่ยมีความปราณีตเนี่ยเขาจะเก็บนะครับ เก็บรายละเอียด อะไรที่ไม่สวยงามเขาจะเก็บเขาจะรู้เลยนะครับว่าเขาจะเก็บตรงไหนตรงไหน อ่าเห็นไหมครับ เนี่ย พระแท้นี่สวยจริงๆนะผมยอมรับเลยว่าสวยจริงแล้วก็ตรงปลายหางของสังกติเนี่ยเขาจะมนเข้ามาสองข้างเนี่ยจะมนเข้ามานะครับโดนตัดเข้ามานะครับ อ่าปลายสังกติเนี่ยจะโดนตัดเข้ามาเห็นไหมทุกองค์เลยต้องเป็นอย่างนี้หมดนะครับ เนี่ยบริเวณปลายหางของสังกติอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ปลายหางสังกติเนี่ย เนี่ยปลายหางสังกติจะโดนตัด เห็นไหม โอเคนะครับอ่ะ ให้ชมบารมีกันนะครับเนี่ยประมาณนี้นะอ่ะ ส่วนรุ่นที่ทันท่านเนี่ยเขาก็ แนวนี้เลยนะครับแนวเดียวกันเลยนะเหมือนกันหมดเลยนะครับ อาจจะมีหลอกล่อนิดๆหน่อยๆนะครับ สวยจริงๆนะครับถ้าเป็นของวัดบางคลานเนี่ยสวยมากเลย อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ